โครงงานนำเสนอ เรื่อง สบู่มะขามบ้านนาสนุ่น ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันท้องถิ่นเพชรบูรณ์นั้น มีมะขามหวาน มะขามเปรี้ยว น้ำผึ้ง กากกาแฟอยู่เป็นจำนวนมาก และผู้คนในท้องถิ่นส่วนใหญ่ไม่มีรายได้เสริมจากการทำไร่ทำนา ซึ่งเป็นเงินปี ทำให้ขาดรายได้และมีฐานะยากจนลำบาก จึงต้องการพัฒนาอาชีพให้คนในท้องถิ่นส่วนใหญ่นำสมุนไพรในท้องถิ่น มาทำให้เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ชุมชน ท้องถิ่น หรืออื่น ๆ และสามารถนำมาจุนเจือครอบครัวได้ 1. เพื่อหาประโยชน์ของมะขาม 2. เพื่อพัฒนาสบู่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3. เพื่อศึกษาขั้นตอนการทำสบู่มะขาม สมมติฐาน ผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำมะขามน้ำผึ้งกากกาแฟ สามารถนำไปใช้ประโยชน์และเสริมสร้างรายได้ในท้องถิ่น และสร้างประโยชน์ทางด้านสุขอนามัย ขอบเขตการศึกษา สรรพคุณของมะ สถานที่ศึกษา ตำบลนาสนุ่น อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ระยะเวลาศึกษา เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ถึง เดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 ประโยชน์ที่ได้รับ 1. เพิ่มประสิทธิภาพให้มะขามมากยิ่งขึ้น 2. มีสบู่ที่มีประสิทธิภาพที่ดีและสามารถใช้งานได้จริง 3. สามารถทำสบู่ใช้เอง ไม่มีค่าใช้จ่าย 4. สามารถนำไปต่อยอดเป็นรายได้ได้ อุปกรณ์ 1. หม้อ 2. ทัพพี 3. ถุงมือ 4. พิมพ์สบู่ 5. ถุงบรรจุภัณฑ์ 6. มะขาม 7. กากกาแฟ 8. น้ำผึ้ง 9. เบสสบู่ 10. กล่องบรรจุภัณฑ์ 11. สติกเกอร์โลโก้ผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่ 1 ละลายเบสสบู่จำนวน 1 กิโลกรัม ขั้นตอนที่ 2 คนเบสสบู่ให้ละลาย ขั้นตอนที่ 3 ตักฟองออกจากเบสสบู่ ขั้นตอนที่ 4 ใส่น้ำผึ้ง ขั้นตอนที่ 5 ใส่น้ำมะขามที่เตรียมไว้ ขั้นตอนที่ 6 คนให้ส่วนผสมเข้ากันและใส่กากกาแฟลงไป ขั้นตอนที่ 7 ตักน้ำสบู่ลงในแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่ 8 นำสบู่ใส่กล่องและติดโลโก้ สรุปผลการดำเนินงาน จากการศึกษาการทำสบู่มะขาม ประสิทธิภาพจากผลิตภัณฑ์สบู่มะขาม พบว่า การสร้างผลิตภัณฑ์สบู่มะขาม สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง เช่น สามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นได้ สามารถส่งเสริมสุขอนามัยให้กับคนในท้องถิ่นได้ เป็นต้น โดยวัตถุดิบที่นำมาใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์นั้น มาจากวัตถุดิบในท้อง ขอขอบคุณ คุณครูชัชวานนท์สงคราม ที่ทำให้คลิปการนำเสนอนี้ออกมาสมบูรณ์แบบ